สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีคิวเฮ็ดหยัง
ไม้
หืม
มาพี่ไม้
เล่นไม้ คือบ่ใส่เสื้อแขนยาว
ฮ้อน
ฮ้อน
ไม้ติด ไม้กลางออก
เอาไปหยัง
ผัก
เบิ่งแม่ตุ่นเพิ่นนั่นเก็บขี้เหล็กเนาะค่ะ เบิ่งแม่ตุ่นเพิ่นเก็บผักขี้เหล็กเนาะค่ะ
พอแล้ว
แกงผักขี้เหล็กบ่มื้อนี้
คิดอยากมันนี่เลย
ได้ผัก
ระวังเหยียบไฟเด้ออีคิวหั่นเด้อ
คิวนั่น
ได้ผัก
นิ้วเด้
นิ้วพูน
ไปเล่นแล้ว
เดี๋ยวก็มาไปเล่นแล้วติ
มีแต่อันเพี้ย เจ้าบ่เห็นเพี้ยเหรอ
เห็นอยู่
คือบ่ไปเอาต้นพุ้น เบิ่งเพี้ยดำปื้อๆอยู่พุ้นน่ะ น้ำมือค่ะเต็มตึงหนึ่งค่ะ
เอาต้นไหน
พุ้นเด้
แม่นให้แม่น่ะไปจังหน่อย สิอ้อมกินนี่นะ อู้ เพี้ยหลายขนาด ได้จักยอด
อันนั้นมาใส่ซะ
แม่นบ่ได้
อันนี้มีแต่เพี้ยจะดำปื้อๆอยู่
บ่เปียก
ไม่ต้มน้ำให้มันสิอาบให้บักอันนี้ อันนี้อาบน้ำเย็นกูก็จะมันเป็นหอบหืด
นิ้วอันนี้เป็นหวัดอีกแล้ว
ห่วย มันรักษาจะได้เด็กน้อยยามนี้ อยู่นำกู
ไปค่ะ น้องหญิงสิพาไปเก็บอันผักขี้เหล็กเนาะ
ยิงเอาเขาเลย
กูละเพี้ยนแท้ๆได้เด็กน้อยถามผู้เด้อล่ะ
น้องหญิงกับอันแม่นผักให้เพิ่นเนาะค่ะ บางอย่างนี่บ่มีไผถือกล้องให้เนาะ แม่ตุ่นถือให้บ่เป็น
เนี่ย
ปูนปูนปูน เอาไปให้แม่ตาล พอแล้ว
อยากไป ข้าวบดแซ่บ
แกงผักขี้เหล็ก
สั่นไว้พุทธาพิดากกขามพี่แม่คิว พี่บอล
น้องอีคิวเอาไม้ไปคืนเพิ่นเนาะค่ะ
พี่เอาไปแก้มหัวพุ่น หัวกำแพง เออ เออ นั่นแหละ เออ จังสันจังแม่น
<laughs> ไปอาบน้ำ ยายต้มน้ำให้อาบบ่ กล้องก็สิสั่นๆเนี่ยเด้อค่ะ
มาเด้อ
ไปเคียว ท่ายิงนะแม่ โอ้ย น้องอีคิวมาแต่เก็บผักขี้เหล็กแม่นเหรอ กล้องน้องหญิงก็สั้นๆเนาะค่ะ
ไปเล่นพักยายเด้อ มายายสิพาไปอาบน้ำก่อน มาน้ำมันสิแห้งก่อนปะ ยายจะสิมาเด็ดผักขี้เหล็กต้ม
แต่งตัวอาบน้ำมาบัดนี้ น้องคิวเพิ่นก็สิอาบน้ำเนาะค่ะ อาบแต่เว็นเนาะ เดี๋ยวมันสิหนาวเนาะ
แต่งตัวใหม่
หืม น้องเฮ้ย นี่นิวเหรอ อันนี้ก็ผักขี้เหล็กที่ไปเก็บมาเนาะค่ะ นี่ แกงส่ำนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ แกงใส่หนังเค็มบ้านๆ แบบอีสานเฮาเนาะค่ะ บ่จักว่ามีไผเคยกินอยู่บ่เนาะ ผักขี้เหล็กค่ะ แกงใส่หนังงัวค่ะ หนังเค็มหนังงัว
ชื่อนิว
หืม
ชื่อนิว
เสื้ออีคิวตัวนี้ กางเกงค่ะของน้อง
เออ
มันนุ่งอยู่เฮ้ย
เสื้ออีคิวอันนั้น
เออ
เอาไว้
เอาไว้
เออ
นิว
อันนี้จังเสื้อน้อง อันนี้นะของอีคิว เข้าใจไหม
ครับ
เออ
เอาใส่ชุดนี้หล่อจัง
อาบน้ำ
ไปอาบน้ำอ่ะ เดี๋ยวถ้าน้องอีคิวอาบน้ำแล้วนะคะ น้องอีคิวไปอาบน้ำเนาะ
ตาเอ
เอ้า อาบน้ำแล้วล่ะ อ๋อ ว่า คืออาบน้ำแล้วไวแท้วะ
ผัก กับผัก
ฮะ
เปิดสาหัวตัวนี้ ไม่รู้จักเลย
คือมืดแท้ล่ะ <laughs> มาเบิ่งแม่ตุ่นนั่นเด็ดผักเนาะค่ะ มาทางนี้เนาะค่ะ แจ้งๆ
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ย่านมันมีบ้ง ยายสิเฮ็ดเอง นั่งรอ
นั่งดู เพิ่นกะเด็ดเอาแต่ยอดมันเนาะค่ะ เอากิ่งมันถิ่มเนาะ
เด็ดผักแค่
สีผักอีแง่เดี๋ยวนี้
เด็ด
ผักขี้เหล็ก
เล็ก
สิว่าผักอีแงะจังใด
ผักหอม
ผู้ดี ก็ยังว่าผักขี้เหล็ก
เล็กหม้อ
เออ อย่าไปใส่
มันแก่อันนั้น
นี่
ระวังมันมีบ้งเด้อ บ้งกัดมือเด้อ
เอา มันมีบ้งยังวะ
ฮะ มันมี
บ้งไม่มี
เออ
พูด พูด พูดไปถ่ายดำน้ำเขาพูดไป เด้อ ไปยายที่ให้อยู่ได้อยู่เป็นเด้อล่ะเด้อ
ไม่หยังอะนะ
เล่น เล่นน้ำมัน
นี่น้ำมัน
เฉียบ เออ เจ็บปุ๊ก
เฉียบปุ๊กเหรอ เพิ่นก็เด็ดเอาแต่ยอดมันเนาะค่ะ หัวหยังอีคิว
มันนิ้ว
นี่นิ้วไปเล่น
แล้วไปซื้อหนังเค็มให้แม่
น้ำเค็ม เค็มมันจะซื้อกับปากก็ได้
อีคิวมาแต่นาเหรอมื้อนี้
กินข้าวปัง
มาแต่นาปัง ไปสูบน้ำใส่นาเหรอ
พี่ พี่
ป้า ไก่พ่อใหญ่หวันคือหลายแท้ เป็นตาต้มแท้ว่า
ไก่ไข่
คือมีแต่ไก่น้อยแท้
บอกให้ฆ่าไก่ผู้ใหญ่อยู่ตัว ฆ่าอย่างตัวน้อยๆ นี่มีแต่กระดูก
ไปฆ่ามาให้หยัง ตัวใหญ่มันใหญ่ละ
บ้า มันเฒ่าแล้วบ่มีคนกินได
กินปลาหมึก
หยังสิแกงอันนี้ใส่ปลาหมึกเหรอ
เออ โอ้ย เด็ดทิ่มเบิดละ ไปคุณไป จะกินนี่ข้าวฉัน
น้องคิว นั่งเปียเหรอ
เออ
บ่นั่ง
นั่ง ฮ้อน
เฮาก็เด็ดใส่หม้อจั่งซั้นเนาะค่ะ
กินก็บ่เบิดดอกนี้ก็ได้
<laughs> อาบน้ำหนาวบ่อีคิว
เออ
หนาว
หนาว
คือบ่ใส่เสื้อซะ ใส่เสื้อแขนยาวไหม
พุ่นน่ะ เสื้อแขนยาวเราก็ซักไว้อยู่พุ่นน่ะ
หนาว
เสื้อแขนยาวมาใส่เลย
เราใส่ได้ละ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
เสื้อแม่อยู่ในพุ่นเบิด
ลมแฮงเฮ้ย มันปลิวลงเบิดเลย
เข้ามาเบิ่ง
บ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้ น้องหญิงก็บ่ได้ไปไสเนาะค่ะมื้อนี้ เทิงน้องอีคิวบ่อยู่เนาะ ก็เลยถ่ายคลิปอันช้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ใส่เสื้อแขนยาวแล้วแม่น่ะ อุ่นแล้วบ่บัดนี้ ไปใส่บาตรนี่
ต้มมัด
ไก่พ่อหวันก็หลายโตขนาดเนาะค่ะ แม่นเบิดเด้นี่ค่ะ แม่นเบิดเนาะค่ะ บรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ กับน้องอีคิว <laughs> บรรยากาศบ้านๆ มีเสียงไก่ เสียงนก เสียงอันนั้นเนาะค่ะ สุดหล่อค่ะ คลิปนี้น้องหญิงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ